ตำนานของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองใต้ หลวงพ่อจำเนียรแห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ ผู้เป็นเจ้าของตำนานอันเลื่องลือของบรรดาสาธุชนที่เคารพเลื่อมใสในการปฏิบัติธรรมของท่าน รวมทั้งพระธรรมคำสอนที่ท่านพึงมีแก่บรรดาศิษยานุศิษย์โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง กล่าวได้ว่าท่านเป็นอาจารย์ที่พร่ำสอนพระดังๆที่อยู่ในยุคนี้หลายต่อหลายรูป ท่านหลวงพ่อจำเนียรท่านเล่าว่าทั้งอาจารย์ยันตระและพระพยอม ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ทั้งสองก็เคยเป็นศิษย์ของท่านมาก่อน จึงเรียกได้ว่าท่านเป็นต้นแบบที่ควรเคารพสักการะ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่กระจายกันทำประโยชน์ให้แก่สังคม ตามตำนานของท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านเดิมของท่านอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวัยเยาว์นั้น เมื่อท่านอายุได้ประมาณ 5 ขวบ ท่านก็ได้รับการฝึกฝนให้นั่งสมาธิ โดยมีมารดาและบิดาเป็นผู้สั่งสอนอบรม เหตุที่บุพการีทั้งสองของท่านได้พยายามที่จะให้ท่านนั่งสมาธินั้น เนื่องมาจากบิดาของท่านแต่เดิมนั้นเป็นพระภิกษุ ซึ่งออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมมาเป็นเวลาถึง 13 ปี และในขณะที่ธุดงค์นั้น ท่านได้เกิดนิมิตขึ้นว่า จะมีลูกที่เกิดขึ้นมาและสามารถที่จะทำประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ในสมัยนั้นเด็กชายจำเนียรรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่า ทำไมเราจึงถูกพ่อแม่บังคับแต่เพียงลำพัง พี่ชายทั้งสองคน น้องชายอีกสองคนและน้องสาว ทำไมจึงไม่ต้องทำอย่างที่เราต้องทำ และตำนานที่มิอาจจะลืมเลือนของหลวงพ่อจำเนียรก็เกิดขึ้น เมื่อบิดาของท่านซึ่งมีอาชีพเป็นหมอแผนโบราณ มีความจำเป็นต้องออกจากบ้านไปรักษาคนไข้ซึ่งอยู่ห่างจากบ้าน จึงได้ให้เด็กชายจำเนียรฝึกสมาธิอยู่กับมารดา วันนั้นเด็กชายจำเนียรรู้สึกว่าดีใจที่พ่อไม่อยู่บ้าน แต่กลับถูกแม่บังคับให้นั่งสมาธิ โดยให้หายใจเข้าออก พร้อมทั้งกล่าวคำว่าพุทโธ
วันนั้นเป็นวันพิเศษที่พ่อ ไป รักษาคนที่บ้าน ห่างไปมาก ยังเหลือแต่แม่อาตมาคิดนะโยมว่า แม่คงไม่รู้เหมือนพ่อหรอกวันนี้เราคิดสนุกกันสักวันหนึ่ง คิดเล่นน้ำ คิดชักว่าวคิดกระโดดน้ำอะไรเนี่ยต้องคิดสักอย่าง พอแม่บอกว่าจำเนียรพ่อเธอมาอยู่นะฝากหน้าที่แม่ไว้ ให้เข้าใจว่าพุทธหายใจเข้าว่าพุทธนะหายใจออกว่าโธนะอย่าคิดเรื่องเล่นเรื่องอื่นนะ เอาเริ่มนั่งสมาธิ แม่อยู่ข้างหลัง พอนั่งสมาธิ ข้าวพุทธมันก็คันร้อน ออกโทมันก็คันร้อน อย่างนี้ไม่ได้ผล เอานี่อย่างนี้ดีกว่า เรานึกว่า ขึ้นบนต้นไม้สูง และโดดกระโดดม้วนตัวลงมาเป็นลูกมะพร้าวตุ้มลงไปในน้ำขึ้นไปใหม่กระโดดแปลงเหลาลงมายืดมือยืดเท้ากรงแล้วหัวลงจุ๊บลงไป อย่างนี้สนุกดีกว่าแม่ไม่รู้ แม่นั่งอยู่ข้างหลังแม่บอกทีว่าลูกอยากคิดเล่นกระโดดม้วนเป็นลูกมะพร้าวลงไปในน้ำและอยากคิดว่าขึ้นไปอีกไปกระโดดมือยาวตีนยาวแปลงเหลาลงมา ลงในน้ำอย่างนี้พ่อเธอไม่ให้คิดนะแม่รู้นี่วะ คิดใหม่ดีกว่าว่าแม่รู้จริงไหม
แต่ในขณะที่เด็กชายจำเนียรกำลังจะวอกแวกจิตใจที่กำลังจะคิดในเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามมารดาที่กำลังนั่งกรรมฐานก็รู้ทันไปเสียทั้งหมด จึงเกิดความโมโหเนื่องจากอยากจะประชดมารดาและประกอบกับความน้อยเนื้อต่ำใจของท่านที่ถูกบังคับเพียงลำพัง ในใจของเด็กชายจำเนียรขณะนั้นจึงคิดแต่เพียงว่าอยากจะนั่งให้ตายไปต่อหน้าต่อตาแม่ไม่ว่าจะเมื่อยล้าก็คิดว่าเมื่อยให้ตายยุงกัดก็ปล่อยให้กัดให้ตายโดยที่เด็กชายจำเนียรไม่รู้ว่าการคิดเช่นนี้เป็นที่มาแห่งการนั่งสมาธิแบบมรณสติ
ก็ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์นั้นพุทธศาสนาว่ามรณสติ แต่ไม่รู้ ตายตายตายหลับตาไม่ลืมนั่งตัวกลงก็ตายตัวงอนิดก็ตายตายตายยุงกัดให้กัดตายตายหิวข้าวมากก็หิวข้าวไปตายตาย นั่งคืนหนึ่งผ่านไปแล้วดึกแล้วแม่บอกลูกจำเนียรกินข้าวก่อนนั่งใหม่ ไม่เอากินข้าวมันไม่ตาย ลุกขึ้นมันก็ไม่ตายนั่งให้ตาย ดึกก็หิวอีกหิวข้าวอีกหิวว่าตายเอาตายอย่างเดียวมาเป็นอารมณ์ เสร็จแล้วตอนเช้าแม่เอาข้าวมากินอีกมาจำเนียรกินข้าวก่อนค่อยนั่งสมาธิใหม่ ไม่เอาตายอย่างเดียว ตอนนั้นหูตาชัดเจนดีตายอย่างเดียว พอเที่ยงขึ้นมาจิตจะขาดจะขาดหิวก็หิวร้อนก็ร้อนคันก็คันปวดก็ปวด ดิ้นรนมาก ก็นึกว่าให้ตายเร็วที่สุด
จากการที่เด็กชายจำเนียรพยายามนั่งเพื่อจุดประสงค์ในความคิดเพียงแค่ต้องการจะตายจนพลบค่ำแม่เรียกให้กินข้าวก็ไม่ยอมฟัง คิดเพียงแค่ต้องการจะตายจนเวลาผ่านไปรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งด้วยความทรมานจากความเมื่อยล้าและหิวข้าวจนจิตแทบจะขาดในที่สุดก็เกิดความว่างเปล่าขึ้นในจิตเกิดความสงบความรู้สึกที่ว่างเปล่านั้นทำให้เกิดความสุขในจิตจนเด็กชายจำเนียรไม่อยากที่จะทำสิ่งอื่นใด ขณะนั้นเองบิดาก็กลับมาจากการที่ไปรักษาคนป่วยเมื่อมาถึงบ้านก็ถามถึงเด็กชายจำเนียร มารดาก็เล่าให้ฟังว่านั่งนิ่งไม่ยอมลุกมากินข้าวไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้น บิดาได้ฟังดังนั้นก็รู้ทันทีว่าเด็กชายจำเนียรกำลังทำอะไรอยู่ ก็บอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนเด็กชายจำเนียรนั้นก็ยังคงนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นจนมารดามากระซิบที่ข้างหูว่า จำเนียรเอ้ยหยุดกินข้าวก่อน แม่เป็นแม่ของลูกนะแม่ให้มากินข้าวก็ต้องกินรู้ไหม เด็กชายจำเนียรในสมาธิขณะนั้นท่านเล่าว่า ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยแต่จิตคิดว่าจะต้องตอบมารดา ท่านก็จึงเอ่ยเป็นวาจาออกมาว่าแม่ครับผมกำลังมีความสุขผมไม่อยากเลิกครับผมกลัวความสุขจะหายไป มารดาก็อธิบายให้ฟังว่าเราทำเองได้ก็สามารถจะทำได้อีกไม่ต้องกลัว เมื่อเด็กชายจำเนียรได้ฟังนั้นจึงยอมที่จะลืมตาแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาก็รู้สึกว่าความสบายเริ่มหมดไปความเมื่อยล้าความร้อนความหิวเริ่มเข้ามาแทนที่ ตำนานของพระเกจิอาจารย์เลืองนามแห่งเมืองใต้หลวงพ่อจำเนียรแห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ซึ่งท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่สมัยวัยเยาว์เมื่อครั้งแรกที่ท่านได้นั่งสมาธิแบบมรณสติจนเกิดความสุขในจิตจนคิดที่จะแอบพ่อแม่ไปนั่งสมาธิในที่ที่ไม่มีใครมารบกวนเมื่อครั้งอายุได้5 ขวบนั้น ท่านได้พยายามที่จะกินข้าวที่กินเหลือแล้วนำมาตากแห้งและเอาอกเอาใจพ่อแม่ของท่านเพื่อที่จะแอบหลบหนีไปนั่งสมาธิและเมื่อได้โอกาสท่านก็หนีเดินทางไปให้ไกลที่สุดแต่พ่อของท่านก็รู้ทันติดตามไปดูและไล่ตีจนท่านกลับมาระหว่างนั้นท่านก็พยายามที่จะนั่งสมาธิเมื่อมีเวลาว่างทุกครั้ง ตามตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อเด็กชายจำเนียรอายุได้ประมาณ6 ขวบมารดาของท่านก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูก อยู่ได้เพียง7 วันท่านก็เสียชีวิตเป็นเหตุให้บิดาของท่านโศกเศร้าเสียใจมากจนสติฟั่นเฟือน เด็กชายจำเนียรที่อายุเพียง6 ขวบจึงต้องพยายามที่จะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวที่ขาดร่มโพร่มไทร
ตอนนั้นฉัน ทำเรือจ้างให้พ่อแจวรับจ้างหาแม่เลี้ยง เพราะว่าฉันจะต้องไปหาเงินข้างนอกแล้วแม่เลี้ยงจะได้หุงข้าว ที่จะมาช่วยหุงข้าวเราจะได้ทำงานสองอย่าง พอดีได้แม่เลี้ยงให้ทำเรือจ้างขึ้นลำหนึ่งไปยืมเงินเขาทำเสร็จแล้วมอบให้พ่อพ่อไปแจวเรือรับจ้างเพื่อเรียกแม่เลี้ยงหาว่าคิดให้พ่อหาแม่เลี้ยง แต่เด็กสมัยนี้คงคิดไม่ได้นะอายุ6 ขวบนะแต่ฉันมันจำเป็นต้องคิดอ่ะเพราะถูกบังคับทุกเรื่อง จำเป็นต้องคิด ก็เลยพ่อแจวเรือจ้างคนละ3 บาทจากบ้านไปหัวตรุดไกลไปก็3 บาท แกก็ได้วันหนึ่งหลายตังค์เหมือนกัน
หลวงพ่อจำเนียรท่านพยายามหาเลี้ยงครอบครัวพร้อมๆไปกับการฝึกนั่งสมาธิซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านโปรดปรานมากที่สุดจนท่านอายุได้ 20 ปี บิดาของท่านก็เสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2495 ท่านก็ยกทรัพย์สมบัติให้กับพี่น้องและขอลาบวชแบบไม่ยอมสึก เนื่องจากเมื่อสมัยที่ท่านอายุได้ประมาณ 8 ขวบท่านได้มีโอกาสศึกษาพระไตรปิฎกจนเกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า และตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าท่านจะต้องบวชเรียนเพื่อเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสืบทอดเผยแพร่พระศาสนาต่อไปเพื่อช่วยเหลือสังคมและมวลมนุษย์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก และเมื่อหลวงพ่อจำเนียรท่านบวชเรียนอยู่นั้นท่านเล่าว่า ท่านไม่ได้ศึกษาพระธรรมเท่าที่ควรเนื่องจากอาจารย์ท่านมีภาระที่ให้ท่านต้องคอยดูแลวัดดูแลเด็กๆที่อยู่ในวัดท่านจึงขอลาอาจารย์ท่านออกธุดงค์แต่อาจารย์ท่านบอกว่าจะต้องจำพรรษาให้ครบ7 ปีก่อนจึงจะออกธุดงค์ได้หลวงพ่อจำเนียรท่านจึงขอต่อรองอาจารย์สัก5 ปี อาจารย์ท่านก็ตอบตกลง ท่านจึงต้องคอยดูแลรับใช้อาจารย์ของท่านจนครบกำหนดเวลา แล้วท่านจึงขอลาอาจารย์ไปอยู่ที่วัดชายนาจังหวัดสุพรรณบุรี อาจารย์จำเนียรจำพรรษาที่วัดชายนาเพียง3 เดือนก็เป็นที่ยอมรับของบรรดาพระและชาวบ้านซึ่งยกย่องให้ท่านเป็นพระอาจารย์เนื่องจากเห็นปฏิปทาจริยวัตรที่เคร่งครัดน่าเลื่อมใสของท่านรวมทั้งได้เห็นถึงความรู้ความเพียรที่ท่านมีติดตัวมา จึงนมัสการหลวงพ่อจำเนียรขึ้นเป็นอาจารย์สอนธรรมะแก่บรรดาพระสงฆ์ทำให้เจ้าอาวาสและพระผู้ใหญ่หลายรูปในย่านนั้นต่างพากันมาจำพรรษากับหลวงพ่อจำเนียรเพื่อเรียนธรรมะกับท่านประมาณ100 กว่ารูป และในจำนวนนั้นก็มีฆราวาสรวมมาอยู่ด้วยชื่อนายสันซึ่งมีท่าทางแปลกกว่าคนอื่น หลวงพ่อจำเนียรท่านสังเกตเห็นว่าผิดปกติเมื่อเวลาที่ท่านกำลังจำวัดนายสันก็จะล้วงในย่าม เมื่อหลวงพ่อท่านขอดูก็ไม่ยอม ท่านก็นิ่งเฉย เลี้ยงข้าวปลาอาหารให้นายสันจนอิ่มหลับไปท่านก็ไปเปิดย่ามดูก็พบเข็มฉีดยา ท่านจึงนำเอาไปให้กองทหารวิจัยว่าเป็นอะไร ปรากฏว่าเป็นยาฉีดที่สามารถฆ่าคนตายได้อย่างร้ายแรง ท่านจึงนำกลับมาถามกับนายสันจนนายสันสารภาพว่าได้รับจ้างให้มาฆ่าหลวงพ่อจำเนียรโดยพวกคอมมิวนิสต์ต้องการให้ฆ่าพระดังๆอย่างอาจารย์เพื่อลบล้างศาสนาพุทธ
ให้มาขู่คนนี้ว่ามันพายามาทำอะไร และไปขุดหลุมที่ริมคลองบอกพระเณรว่าอย่าไปยุ่งนะเขาทำงานพิเศษเขาคิดว่าไปขุดเหล็กไหลของขลังเรียกเหล็กไหลกันไม่รู้ว่า เขาเข้าใจผิดและใครไม่กล้าไปดู ขุดหลุมกระดิมน้ำให้ทหารไป3 คนบอกว่าสันเธอรับเสนาว่าเอาเข็มฉีดยามาทำอะไรมาฉีดเราทำอะไรเธอล้วงหลายครั้งจะฉีดเราปล่อยให้ทหารถ้าเธอไม่รับคืนนี้ก็ขวางแล้ว เราไม่ไว้ใจเธอแล้วต้องขวางแล้ว ทหารทำมาบอกมาเอามีดจะแทงคอบ้างเอาปืนจะยิงหัวบ้างจี้บนหัวบ้าง บอกอย่าฆ่าผมครับผมยอมเลยครับ ท่านอาจารย์ช่วยผมด้วยนะ เขาส่งคนมาฆ่าคุณถ้าผมรับสารภาพผมตาย แต่เมื่อผมรับสารภาพบอกอาจารย์ต้องช่วยผมได้ไหมบอกก็ได้รับรองช่วยได้เด็ดขาด ก็เลยรับสารภาพก็ส่งมาฆ่าทำไมฆ่าเราอะ อะไรที่มาฆ่านั้นทหารเขาไปวิจัยแล้วอะไรอะ ไม่รู้ว่าสามอย่างเขาว่าสามอย่างให้มาฉีดอย่างเดียว สติกนินสารหนูสยาไนเธอรู้ไหมผมไม่รู้ ผมรู้แต่ฉีดอย่างเดียวถ้าและอะไรควรนะยาเหน็บไปท้ายเหน็บก่อนเพราะนอนหลับท้ายเหน็บแล้วฉีดเลย10 นาทีแล้วตาย แกฆ่ามาหลายคนแล้วแต่ไม่ใช่พระ ฆราวาส ก็เลยเมื่อเป็นอย่างนั้นเอาอย่างนี้ เราจับเธอสารภาพเธอนะแล้วเธอก็อยู่กับเราเรารับประกันเองว่าเขาไม่มาฆ่าไม่ได้ ไม่ได้ครับคนอื่นมาอีกผมมอบตัวแล้วแต่คนอื่นมาอีก ไม่เลิกเด็ดขาด
ตำนานของพระเกจิอาจารย์เลืองนามแห่งเมืองใต้หลวงพ่อจำเนียรแห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ตามตำนานของท่านกล่าวไว้ว่า หลังจากที่หลวงพ่อจำเนียรได้มาจำพรรษาที่วัดชายนาและเป็นเหตุให้มีผู้ปองร้ายชีวิตท่าน ท่านจึงเดินทางไปจำพรรษาที่วัดสุคนธาวาสตำบลบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อหวังที่จะมาเผยแพร่ธรรมะให้แก่บรรดาสาธุชนและพระสงฆ์ที่เลื่อมใสท่านโดยหวังว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นซึ่งเป็นเขตที่ค่อนข้างจะทุรกันดารแต่ด้วยความที่ท่านเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของประชาชนซึ่งก่อให้เกิดความสามัคคีจึงเป็นที่หมายปองของบรรดาผู้ก่อการร้ายที่ต้องการจะทำร้ายท่าน โดยเมื่อท่านไปถึงที่วัดก็ได้รับการต้อนรับด้วยการข่มขู่ฆ่าจากจดหมาย ท่านก็ยังไม่หวาดหวั่นยังคงช่วยเหลือชาวบ้านในละแวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลการฝึกจิตใจช่วยเหลือเด็กๆการกระทำต่างๆของท่านเปรียบเสมือนการทำนุบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่หมู่บ้านชายแดนจนในที่สุดก็มีการจ้างวานให้ฆ่าหลวงพ่อจำเนียรหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จในที่สุดท่านก็ต้องจากวัดสุคนธาวาสไปด้วยความจำใจเนื่องจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายจะฆ่าพระทุกๆรูปในวัดหากท่านยังคงอยู่ เพื่อมิให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพราะท่าน ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องเดินทางแสวงหาสถานที่อันสงบเพื่อแสวงบุญท่านเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆมากมายในภาคใต้เพื่อหวังที่จะพบสถานที่ที่ท่านจะสร้างเป็นวัดสำหรับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธและเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป จนในที่สุดท่านก็ได้ไปพบสถานที่แห่งหนึ่งคือวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ ท่านก็มีความรู้สึกว่าที่นี่จะต้องสร้างวัดถ้ำเสือและจะเจริญรุ่งเรือง แต่มีหลายๆฝ่ายที่คัดค้านเนื่องจากบริเวณแห่งนี้มีผู้คนมาเสียชีวิตมาก และรอบๆก็มีแต่ชาวไทยมุสลิม ผู้นับถือศาสนาคนละศาสนา แต่ท่านก็ยังคงตั้งใจที่จะสร้างวัดถ้ำเสือตามเจตนารมณ์ของท่าน โดยที่ท่านตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต จากวันนั้นถึงวันนี้ เจตนารมณ์ของหลวงพ่อจำเนียรก็ยังคงดำเนินตามวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการที่จะเผยแพร่พระศาสนาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก แม้ว่าตำนานของท่านต้องผ่านความลำบากตกทุกข์ได้ยากเพียงใด ท่านก็ไม่เคยย่อท้อที่จะกระทำต่อไป จนเป็นเรื่องราวตำนานที่เลื่องลือของพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองใต้ จนเป็นที่ยอมรับของสาธุชนทั่วประเทศ หลวงพ่อจำเนียรแห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ และในโอกาสอันดีนี้ทางทีมงาน จึงขอนมัสการหลวงพ่อจำเนียร และอาราธนาให้หลวงพ่อช่วยให้พรแก่บรรดาท่านผู้ชมรายการ เปิดบันทึกตำนานอย่างทั่วหน้ากัน
ญาติโยมทั้งหมด พรของอาตมานี่มาจากสัจธรรม ใครได้ไปและได้ผล ขอญาติโยม พระรวมกำลังกายกำลังใจสติปัญญาเท่าที่มีด่วนสุด พรนี้จะไปหาโยมแล้วโยมต้องด่วนนะ หนึ่งขอให้อำนาจพระรัตนตรัยทั้งสามประการจงดลบันดาลด้วยอริยมรรคอริยผลของพระอริยบุคคลทั้งหมดนั้น จงไปบันดาลให้บังเกิดอารมณ์ในใจของโยมกำจัดอาธรรมในใจออกเสีย สังขารใดที่ปรุงใจให้เป็นอปุญญาสังขารเป็นตัวบาปไม่ได้คิดร้ายเกลียดชังวุ่นวายในใจแล้ว ขออำนาจพระรัตนตรัยดลบันดาลให้อำนาจอาธรรมนั้นหายไปจากจิตใจให้จนได้ เมื่ออาธรรมนั้นออกห่างไปแล้วขออำนาจพระรัตนตรัยและคุณธรรมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้มีสามารถเฉลียวฉลาดมีบุญบารมีที่การมากๆที่สิ้นบุญไปแล้วก็ดี ที่ยังอยู่ก็ดีจงรวมพลังให้ญาติโยม เป็นสัมมาทิฏฐิให้หมด คิดถูกทำถูกให้หมด คิดไม่เบียดเบียนคิดช่วยเหลือให้ใครต่อใครเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวให้หมด ที่ได้ฟังได้เห็นวันนี้ขอให้ทำได้ให้หมด ช่วยเหลือสังคมมาเจริญให้ได้ให้หมด ใครทำชั่วทำกรรมทำเวรช่วยเขาไม่ได้อภัยให้หมด และเราก็รีบเดินหน้าของเราไปให้หมด ขอให้คุณธรรมนี้บังเกิดกำจัดอาธรรมในใจ เราเกลียดเขาเราทุกข์เราชังเขาเราทุกข์เรารักเขาเราทุกข์หลงเขาเราทุกข์ขอให้พ้นทุกข์สติปัญญา ด้วยอำนาจธรรมทั้งหลายพุทธศาสนาเป็นศาสนาสากลอยู่ในใครได้ทุกคน ทุกยุคทุกสมัยถือได้ไม่บังคับในกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายขอให้อำนาจพระรัตนตรัยพุทธศาสนาเรานี้จงดลบันดาลให้ใจคนทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในขณะนี้ ในบัดนี้จงพบแต่ความสุขพบแต่ความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งกายและใจพบแต่สิ่งที่สมปรารถนา ขอให้เจริญตนเองและผู้อื่นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจงบังเกิดมีทุกเมื่อเทอญ